เป็นถุงละ1 กิโลพี่น้อง ถุงละ1 กิโลนะครับ3ถุง สั่งมาให้น้อง พารวยกับคันเงิน สวัสดีครับผมสวัสดีอยู่กับผมในช่องวันว่างๆของครอบครัวเรานะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารกระต่ายนะครับผม อาหารกระต่ายเพิ่งสั่งมาจาก แอป Lazada พี่น้อง เนี่ยสั่งมาให้เจ้าพารวยกับ น้องคันเงินนะผมมื้อนี้ผมก็มาแกะสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะผมมื้อนี้ มา
น้องพารวย Channel อย่าลืมกด subscribe แล้วไปกันเลย
นี่นะครับผมก็สั่งมา3ห่อ3ห่อ ในราคา100ราคา100แล้วก็ถุงละ1 กิโลพี่น้อง ถุงละ1 กิโลโกแลบบิดยี่ห้อโกแลบบิด เพิ่มวิตามิน A C D E นะครับผม นี่สั่งมาให้2ตัวนี่ <laughs> 2ตัวนี่นอนโคเลกิเลนี่เห็นป่ะ
ตัวนั้นบ่ค่อยกินอาหารเลยกินแต่ขนม
แมน นี่ เจ้าตัวกินเก่งอยู่นี่
กินแซ่บกินไวแฮง
เจ้าคนกินเก่งอยู่นี่ผมสั่งมาให้น้องๆ ให้น้องพารวย มันกินได้ทั้งวันนะ ได้ทั้งวันเห็นไหม มานี่ มาพรีเซนต์เนี่ยเจ้าของกินยังกินโพดกินโพดเลย โพดกินโพดเลย โพดกินโพดแท้พารวย ไป หยอกกันสิหรอก ไปกิน
คนกำลังกินอยู่
เอา
มันดิ้นเลย
เอา
เอาตัวดำมาตัวดำนี่ก็ดิ้นแห้งเลย
เอา เอาไปกิน
กินไหม
มันเราไปกินแล้ว มากินแล้วกวนตะกู
เอาตัวดำมาเอาตัวดำอีดำดื้อกินแต่
มานี่ ดำมันดื้อมันนี่
เด้อเอาขนมให้มันกินทั้งเทิงนั่นสาธิตขนมให้มันกิน
ใส่
อีดำมันกินขนมอยู่แต่พารวยมันกินมันเทิงก้งนั้น
ขนมอยู่ใส่ อ๋อเทิงกง
แกะแล้วบีบเลย
อ้าวมีขนมให้กินด้วย นี่มีขนมให้กินด้วย
บีบให้มันเห็นก่อนมันสิเลียกินเร็วแฮะ
อ้าว
มันสอบแหมแต่บอกพารวยบ่
แต่ อร่อยเลย ลูกอ่ะ เสียบปันยัง
บ่เศร้าเลยไดกินเร็วแฮงกินจนว่าสิเบิดซอง
แต่ มานี่
มันกินบ่
ออกมานี่ อ๋อนี่มานี่ กินนะกินขนม อร่อยอร่อยเลยน้องคันเงิน นู่นพารวยมันไปนอนอยู่ปุ่นบ่นี่เปลี่ยนหมองนอนแล้วย่านพอกวน
บีบเบิดเลยเด้นะ
มันคือกินเร็วแท้
กินเร็วกินไวเบิดห่อเร็วเหลือบ่จักห่อเอง
เป็นรางวัลเฉยๆนะ
รางวัลก็ได้ดีมันกินบ่หยุดไงก็เลยต้องให้เบิดห่อ
มัก มักหลาย มักหลาย ชอบกิน
เดี๋ยวถือเลขจะซื้อให้บ่ถือบ่ต้องกิน มันแพง200 200เลยบอกไป
ราคา200เลยนะ โหดโพ เอ้า กินยังบ่นี่อ๋อใบขี่มันหามเอ้ย เอ้า ยิ้มกับพ่อ
โอ้ ยิ้มเลย
ยิ้มแล้ว โอเค วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอบายบายลาพี่น้องไปแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้องพารวยและน้องขันเงินด้วยนะครับ บ๊ายบาย